ก็สวัสดีครับมาถึงช่วงตอบคำถามราคาเหรียญนะฮะ ก็เพื่อนๆมีอะไรก็มาร่วมพูดคุยกันได้ครับผมนะฮะคุณต้าคุณตาต้าเหรียญรอห้าช้างสามเสียนหัวโล้นของจริงเป็นแบบไหน อ่าครับเอาเป็นว่าผมจะทำคลิปวิดีโอขึ้นมามาสอนดูเหรียญ เหรียญรอห้าช้างสามเสียนกันครับผมขอบคุณคุณตาต้าครับผมมาร่วมพูดคุยกัน คำถามต่อมาครับจากคุณปณิธานนะฮะหลิบนุกูลมีเหรียญกาญจนายี่สิบบาทราคาเท่าไหร่ครับ อ่าครับราคาเหรียญนี้ก็ยังไม่เกินหนึ่งร้อยบาทครับผมนะฮะก็ยังเห็นได้ง่ายๆอยู่ฮะเหรียญยี่สิบบาทกาญจนาภิเษกครับผม คุณปณิธานหลิบนุกูลนะฮะขอบคุณมากๆครับ อ่าครับข้อความต่อมาจากคุณธนาเจริญตาฮะซื้อขายที่ไหน นะฮะผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอฮะเจ็ดล้านรับซื้อขายเหรียญนะฮะส่วนข้อมูลเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะทำออกคลิปวิดีโอออกมาฮะก็มีหลายๆร้านนะฮะเป็น ร้านใหม่ๆนะฮะ ที่ได้ข้อมูลมาก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมรับทราบอีกหนึ่งครั้งครับผม ขอบคุณคุณธนาเจริญตาครับผม อ่าฮะข้อความต่อมาจากคุณพรพิพัฒน์อิทธวุวันนะฮะผมมีสองบาทปีสองห้าสามเก้าอ่ะโทร แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับผมคุณพรพิพัฒน์อิทวุวันนะฮะ อ่าครับข้อความต่อมาจากคุณบุ๊กทิ้งไว้กลางทางครับผมพี่ครับเหรียญที่ระลึกชนิดห้าบาท ราชมังคลาภิเษกพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดและเหรียญที่ระลึกชนิดห้าบาทมหามงคลพระชนพรรษาหกสิบนะฮะพศสองพันห้าร้อยสามสิบราคาเท่าไหร่ครับ อ่าครับเหรียญที่ระลึกชนิดห้าบาทราชมังคลาภิเษกพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะฮะมีการซื้อขายกันอยู่ประมาณสามร้อยบาทครับนะฮะน้องบุ๊ก ทิ้งไว้กลางทางแล้วก็เหรียญที่ระลึกชนิดห้าบาทมหามงคลพระชนพรรษาหกสิบปี เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ก็มีราคาใกล้เคียงกันนะฮะ ขอบคุณมากครับน้องบุ๊กทิ้งไว้กลางทาง อ่าครับข้อความต่อมาจากคุณในนกแก้วอะฮะผมมีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกห้าสิบปีพศสามเก้าด้วยครับใครสนใจติดต่อครับผมอ่าทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้คุณในนกแก้วครับผม ก็คุณ ปัจจาบูบุอ่าบูบูอ่าฮะมีเหรียญหนึ่งบาท สองพันห้าร้อยห้าสนใจติดต่อเบอร์โทรศัพท์ครับผมคุณปัจจาบูบูอ่าฮะขอบคุณมากครับที่มาร่วมพูดคุยกัน คุณอลิสามดนะฮะเรามีค่ะเหรียญสิบปีห้าเก้าค่ะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะฮะติดต่อไปได้ครับ ก็เห็นเพื่อนๆมาพูดคุยกันเรื่องเหรียญมีการซื้อขายเหรียญทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ก็ยินดีครับผมนะฮะยินดีมากๆก็เหมือนที่เคยเรียนไปนะครับผมไม่ใช่คนรับซื้อเหรียญแต่ก็อยากได้ทุกเหรียญนะครับแต่ผมไม่มีเงินจะซื้อเพื่อนๆหรอกครับก็พอ พูดคุยกันมีความสุขนิดๆหน่อยๆฮะพอได้ศึกษาบ้างก็ยินดีครับเพื่อนๆครับมาร่วมพูดคุยกัน ก็เห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะฮะอยากขายเหรียญขายธนบัตรก็มาโพสต์เบอร์โทรศัพท์ไว้นะฮะ ก็ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่อยากซื้อขายเหรียญก็อาจจะมีนะฮะ คนที่ประสงค์ดีมาซื้อขายเหรียญกันนะฮะ เอาละครับข้อความต่อมาจากคุณอลิสามดนะฮะคนเดิมเราอยากขายเหรียญสิบปีห้าเก้าค่ะฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะมีเบอร์โทรศัพท์ คุณมดอลิสาคุณอลิสามดครับผม จริงๆก็อยากบอกเบอร์โทรศัพท์ไปด้วยก็กลัวจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีครับผม เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงว่าควรจะพูดเบอร์โทรศัพท์หรือไม่ก็คอมเมนต์มาได้ครับผม อ่าฮะข้อความต่อมาจากคุณ บุษดีฮะบอมบอมนะฮะเชื่อค่ะและไว้ใจค่ะขอบคุณที่ให้ความกระจ่างเรื่องเหรียญค่ะขอบคุณผู้จัดรายการด้วยค่ะมีสาระดีมากค่ะขอบคุณเช่นกันครับคุณบุษดีบอมบอม บางทีผมอ่านข้อความผมก็มีความสุขนะมีกำลังใจที่ดีขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับผม เอาละครับข้อความต่อมาจากคุณ ณัฐชาฮะ ยังมีผล มีเหรียญปราบห่ออยู่หนึ่งเหรียญครับสนใจติดต่อเบอร์โทรศัพท์คุณณัชชายังมีผลครับผม เหรียญปราบห่อก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สร้างกันมายาวนานก็มีของปลอมปะปนกันมามากมายครับผมก็ เพื่อนๆก็ดูดีๆครับผมถ้าของแท้ก็ยืนยันว่าราคาถึงหกล้านบาท นะฮะคอมเมนต์จากคุณกิตติศักดิ์เกียรติพิทักษ์นะฮะผมก็มีเหรียญสิบบาทปีห้าเก้าสนใจติดต่อได้เลยครับผมเบอร์โทรศัพท์ครับ ขอบคุณคุณกิตติศักดิ์ เกียรติพิทักษ์ โดยส่วนตัวก็อยากให้ YouTube นะมีการทำให้โพสต์รูปได้มันก็จะเป็นการพูดคุยกันง่ายขึ้นครับผมบางคนเพื่อนบางคนก็อยากจะเห็นเหรียญอยากจะเห็นแบงค์ที่อยากจะขายนะฮะ ก็หวังว่าในอนาคตก็อาจจะมีนะก็อยากให้มีมากๆเลยครับผม มันจะเป็นเรื่องที่ดีนะทำให้เราคุยกันง่ายขึ้นนะ บางคนจะซื้อจะขายก็อยากเห็นของอะไรประมาณนั้นนะครับผม เอาละครับข้อความต่อมาจากคุณประภาพรแสงโตโพอ่ะฮะเหรียญห้าบาทปีห้าหนึ่งแบบบางผมมีอยู่สามเหรียญครับอ่าฮะถ้ายังต้องการอยู่ก็นี่เลยครับเบอร์โทรศัพท์ครับผมคุณประภาพรแสงตาโตแสงโตโพอ่ะฮะโทษทีครับผม แสงโตโพนะอ่า เอาละครับผมผมเอกมาสเตอร์ครับก็คงจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผมติดตามต่อกันในคลิปหน้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ถามตอบราคาเหรียญก็คอมเมนต์กันมาได้ครับผมนะฮะ ผมเอกมาสเตอร์ครับผมสวัสดีครับ ชนิดห้าบาทรัชมังคลาภิเษกพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะฮะมีการซื้อขายกันอยู่ประมาณสามร้อยบาทครับนะฮะน้องบุ๊ก ทิ้งไว้กลางทางแล้วก็เหรียญที่ระลึกชนิดห้าบาทมหามงคลพระชนพรรษาหกสิบปี เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ก็มีราคาใกล้เคียงกันนะฮะ ขอบคุณมากครับน้องบุ๊กทิ้งไว้กลางทาง อ่าครับข้อความต่อมาจากคุณในนกแก้วอะฮะผมมีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกห้าสิบปีพศสามเก้าด้วยครับใครสนใจติดต่อครับผมอ่าทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้คุณในนกแก้วครับผม ก็คุณ ปัจจาบูบุอ่าบูบูอ่าฮะมีเหรียญหนึ่งบาท สองพันห้าร้อยห้าสนใจติดต่อเบอร์โทรศัพท์ครับผมคุณปัจจาบูบูอ่าฮะขอบคุณมากครับที่มาร่วมพูดคุยกัน คุณอลิสามดนะฮะเรามีค่ะเหรียญสิบปีห้าเก้าค่ะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะฮะติดต่อไปได้ครับ ก็เห็นเพื่อนๆมาพูดคุยกันเรื่องเหรียญมีการซื้อขายเหรียญทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ก็ยินดีครับผมนะฮะยินดีมากๆก็เหมือนที่เคยเรียนไปนะครับผมไม่ใช่คนรับซื้อเหรียญแต่ก็อยากได้ทุกเหรียญนะครับแต่ผมไม่มีเงินจะซื้อเพื่อนๆหรอกครับก็พอ พูดคุยกันมีความสุขนิดๆหน่อยๆฮะพอได้ศึกษาบ้างก็ยินดีครับเพื่อนๆครับมาร่วมพูดคุยกัน ก็เห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะฮะอยากขายเหรียญขายธนบัตรก็มาโพสต์เบอร์โทรศัพท์ไว้นะฮะ ก็ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่อยากซื้อขายเหรียญก็อาจจะมีนะฮะ คนที่ประสงค์ดีมาซื้อขายเหรียญกันนะฮะ เอาละครับข้อความต่อมาจากคุณอลิสามดนะฮะคนเดิมเราอยากขายเหรียญสิบปีห้าเก้าค่ะฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะมีเบอร์โทรศัพท์ คุณมดอลิสาคุณอลิสามดครับผม จริงๆก็อยากบอกเบอร์โทรศัพท์ไปด้วยก็กลัวจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีครับผม เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงว่าควรจะพูดเบอร์โทรศัพท์หรือไม่ก็คอมเมนต์มาได้ครับผม อ่าฮะข้อความต่อมาจากคุณ บุษดีฮะบอมบอมนะฮะเชื่อค่ะและไว้ใจค่ะขอบคุณที่ให้ความกระจ่างเรื่องเหรียญค่ะขอบคุณผู้จัดรายการด้วยค่ะมีสาระดีมากค่ะขอบคุณเช่นกันครับคุณบุษดีบอมบอม บางทีผมอ่านข้อความผมก็มีความสุขนะมีกำลังใจที่ดีขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับผม เอาละครับข้อความต่อมาจากคุณ ณัฐชาฮะ ยังมีผล มีเหรียญปราบห่ออยู่หนึ่งเหรียญครับสนใจติดต่อเบอร์โทรศัพท์คุณณัชชายังมีผลครับผม เหรียญปราบห่อก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สร้างกันมายาวนานก็มีของปลอมปะปนกันมามากมายครับผมก็ เพื่อนๆก็ดูดีๆครับผมถ้าของแท้ก็ยืนยันว่าราคาถึงหกล้านบาท อ่าฮะคอมเมนต์จากคุณกิตติศักดิ์เกียรติพิทักษ์อ่าฮะผมก็มีเหรียญสิบบาทปีห้าเก้าสนใจติดต่อได้เลยครับผมอ่าเบอร์โทรศัพท์ครับ อ่าขอบคุณคุณกิตติศักดิ์อ่า เกียรติพิทักษ์อ่า โดยส่วนตัวก็อยากให้ YouTube นะมีการทำให้โพสต์รูปได้มันก็จะเป็นการพูดคุยกันง่ายขึ้นครับผมบางคนเพื่อนบางคนก็อยากจะเห็นเหรียญอยากจะเห็นแบงค์ ที่อยากจะขายนะฮะ ก็หวังว่าในอนาคตก็อาจจะมีนะก็อยากให้มีก็สวัสดีครับมาถึงช่วงตอบคำถามราคาเหรียญนะฮะ ก็เพื่อนๆมีอะไรก็มาร่วมพูดคุยกันได้ครับผมนะฮะคุณต้าคุณตาต้าเหรียญรอห้าช้างสามเสียนหัวโล้นของจริงเป็นแบบไหน อ่าครับเอาเป็นว่าผมจะทำคลิปวิดีโอขึ้นมามาสอนดูเหรียญ เหรียญรอห้าช้างสามเสียนกันครับผมขอบคุณคุณตาต้าครับผมมาร่วมพูดคุยกัน คำถามต่อมาครับจากคุณปณิธานนะฮะหลิบนุกูลมีเหรียญกาญจนายี่สิบบาทราคาเท่าไหร่ครับ อ่าครับราคาเหรียญนี้ก็ยังไม่เกินหนึ่งร้อยบาทครับผมนะฮะก็ยังเห็นได้ง่ายๆอยู่ฮะเหรียญยี่สิบบาทกาญจนาภิเษกครับผม คุณปณิธานหลิบนุกูลนะฮะขอบคุณมากๆครับ อ่าครับข้อความต่อมาจากคุณธนาเจริญตาฮะซื้อขายที่ไหน อ่าฮะผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอฮะเจ็ดล้านรับซื้อขายเหรียญนะฮะส่วนข้อมูลเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะทำออกคลิปวิดีโอออกมาฮะก็มีหลายๆร้านนะฮะเป็น ร้านใหม่ๆนะฮะ ที่ได้ข้อมูลมาก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมรับทราบอีกหนึ่งครั้งครับผม ขอบคุณคุณธนาเจริญตาครับผม อ่าฮะข้อความต่อมาจากคุณพรพิพัฒน์อิทธวุวันนะฮะผมมีสองบาทปีสองห้าสามเก้าอ่ะโทร แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับผมคุณพรพิพัฒน์อิดวุวันนะฮะ อ่าครับข้อความต่อมาจากคุณบุ๊กทิ้งไว้กลางทางครับผมพี่ครับเหรียญที่ระลึกชนิดห้าบาท ราชมังคลาภิเษกพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดและเหรียญที่ระลึกชนิดห้าบาทมหามงคลพระชนพรรษาหกสิบนะฮะพศสองพันห้าร้อยสามสิบราคาเท่าไหร่ครับ อ่าครับเหรียญที่ระลึกมากๆเลยครับผม มันจะเป็นเรื่องที่ดีนะทำให้เราคุยกันง่ายขึ้นนะ บางคนจะซื้อจะขายก็อยากเห็นของอะไรประมาณนั้นนะครับผม เอาละครับข้อความต่อมาจากคุณประภาพรแสงโตโพอ่ะฮะเหรียญห้าบาทปีห้าหนึ่งแบบบางผมมีอยู่สามเหรียญครับอ่าฮะถ้ายังต้องการอยู่ก็นี่เลยครับเบอร์โทรศัพท์ครับผมคุณประภาพรแสงตาโตแสงโตโพอ่ะฮะโทษทีครับผม แสงโตโพนะอ่า เอาละครับผมผมเอกมาสเตอร์ครับก็คงจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผมติดตามต่อกันในคลิปหน้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ถามตอบราคาเหรียญก็คอมเมนต์กันมาได้ครับผมนะฮะ ผมเอกมาสเตอร์ครับผมสวัสดีครับ